กำลังฟังอย่างเนี้ยประจักษ์แจ้งหรือเปล่าเห็นกำลังเกิดดับเนี่ย
ไม่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นปริยัติ กว่าจะประจักษ์แจ้ง ก็ต้องเป็นสัจจญาณมั่นคง จะไปไหนอ่ะมันอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา ตรงไหนก็ได้ที่ปัญญาพร้อมที่จะเกิดได้ แต่ถ้าปัญญาไม่พร้อมที่จะเกิดไปนั่งทำอะไร มันไม่ใช่เรื่องจำค่ะธรรมะเป็นเรื่องเข้าใจทั้งหมดไม่ใช่ให้ไปจำจำแล้วชาติหน้าเราก็ลืม ชาติก่อนใครพูดภาษามคธีมาแล้วบ้างพูดภาษาอะไรบ้างชาตินี้ไม่เห็นพูดได้สักคำเพราะฉะนั้นไม่ใช่จำค่ะแต่เข้าใจ เพราะฉะนั้นกุศลและอกุศลสะสมอยู่ในจิต เมื่อเกิดแล้วดับไปก็จริงนะคะความเข้าใจแต่ละขณะเนี่ยก็สะสมอยู่ในจิต พอเราฟังอีกอย่างท่านพระสารีบุตรเนี่ยแค่ฟังขนาดนั้นปัญญาที่ท่านสะสมมาแล้วเนี่ยท่านสามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้เพราะเข้าใจ ลองไปพูดกับคนที่ไม่เข้าใจสิคะกี่คนจะรู้แจ้งอริยสัจธรรมไม่มีสักคนธรรมะมีไหม
ธรรมะมีค่ะ
คะเราจะรู้ธรรมะนั้นได้ยังไงว่าเป็นธรรมะ
ก็ต้องเข้าใจ
แล้วจะเข้าใจได้ยังไงอะ
ต้องฟังและเข้าใจก็ต้องฟัง
เห็นไหมคะ
ต้องฟัง
การฟังเนี่ยอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยฟังและไตร่ตรองละเอียดลึกซึ้งแค่ไหนหรือฟังแล้วจำแล้วคิดว่าจำได้ละเรื่องนี้จำได้เลยพูดได้หมดเลย อย่างนั้นเป็นเข้าใจหรือเปล่า มีแต่สิ่งที่ปรากฏว่าถูกเห็น ใช่ไหมคะแต่มีธาตุรู้ที่เห็น เพราะฉะนั้นตัวธาตุรู้ที่เห็นเนี่ยยังไม่ได้ปรากฏตัว แต่มีแน่ๆเป็นธาตุรู้เพราะฉะนั้นก็ฟังเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นนะคะมั่นคงขึ้นแต่ถ้าธาตุรู้ยังไม่เปิดเผยยังไม่ปรากฏไม่มีทางที่จะรู้จักธาตุรู้ เพราะฉะนั้นกว่าปัญญาจะรู้ว่าทั้งหมดก็คือแต่ละหนึ่ง ซึ่งเกิดโดยความเป็นอนัตตา ไม่มีใครไปจงใจทำให้เกิดขึ้นได้เกิดแล้วทั้งนั้นแต่เพราะการที่เคยยึดถือว่าเป็นเราก็เลยคิดว่าเราคิด แต่ความจริงคิดเกิดตามเหตุตามปัจจัย ทำไมไม่คิดเรื่องอื่นทำไมคิดเรื่องนั้นก็เพราะเหตุปัจจัยให้คิดเรื่องนั้นเกิดขึ้นคิดเรื่องนั้นแล้วก็ดับค่ะไม่มีอะไรที่ยั่งยืนเลยทุกอย่างเพียงแค่เกิดปรากฏทำกิจหน้าที่ของสภาพธรรมะนั้นๆคือสภาพรู้เนี่ยไม่หยุดเลย เกิดแล้วนะคะดับแล้ว ทันทีที่ดับ จิตที่ดับนั่นแหละเป็นปัจจัยที่จะทำให้จิตขณะต่อไปเกิดขึ้นได้ โดยไม่มีใครไปสั่งไปรู้ไปอะไรทั้งสิ้นค่ะกำลังทำหน้าที่เกิดดับสืบต่ออยู่ทุกขณะเพียงแต่ว่าเพราะไม่รู้ก็เลยเข้าใจว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรา แม้แต่คิดก็คิดว่าเราคิด หรือเราจะคิดเรื่องนี้ เราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ความจริงทั้งหมดก็คือแล้วแต่ขณะนั้น สภาพธรรมะใดเกิดคิดอย่างไร ก็จะต้องเป็นไปตามปัจจัย
ชื่อครอบงำทั้งปวงเนี่ยอย่างฟังอย่างเงี้ย ถ้าไม่ติดชื่อก็คือเข้าใจตัวธรรมะที่กำลังเกิดเลยเนี่ย ซึ่งตรงนี้นี่เหมือนกับ ต้องฟังเข้าใจมากถึงจะอย่างนั้น
ค่ะ ฟังชื่อแล้วเข้าใจ เวลานึกถึงชื่อ ใช่ไหมคะ พูดก็พูดด้วยชื่อ เพราะฉะนั้นชื่อจึงครอบงำ ไม่ต้องไปติดที่ชื่อว่าจะต้องเรียกว่าอย่างนี้ไม่ใช่จะต้องเรียก อธิบายว่าคำนี้คืออย่างไร ความจริงของอันนี้คืออะไร เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นปัญญาจึงสามารถรู้ได้ว่ากำลังรู้ลักษณะของธรรมะ ไม่ใช่รู้ชื่อ ต่างกันแล้วใช่ไหมคะ ไม่อย่างนั้นก็ต้องไม่มีปริยัติปฏิบัติปฏิเวทะ ปริยัติรู้ชื่อเลยแหละ
แต่ว่าปัญญาขั้นฟังที่ขั้นรู้ตรงลักษณะยังไม่เกิดเนี่ย ก็ต้องมีความต่างที่ว่า เรียนแบบชื่อครอบงำหรือติดชื่อกับเข้าใจตัวธรรมะ
เพื่อเข้าใจลักษณะที่ต่างกัน อย่างสติเนี่ยกับสติสัมปชัญญะ สติสตินทรีย์สติพละ ไม่ใช่ชื่อเปล่าๆหมายความว่าชื่อนี้สำหรับสติระดับไหน กำลังฟังอย่างเนี้ยประจักษ์แจ้งหรือเปล่าคะเห็นกำลังเกิดดับเนี่ย
พุทธัง สารนัง คัจฉามิ
ก็ต่อเนื่อง เมื่อวานที่ว่าจบแล้วกำลังเข้มข้น ไปฟังซ้ำคุณทิพย์เนี่ยกำลังพูดถึงว่า ชื่อ ครอบงำสิ่งทั้งปวง
จริงไหม ฮะ
จริงไหมคะใครว่าจริงไม่จริงสนทนาไหม ชื่อครอบงำสิ่งทั้งปวง
ทั้งวัน ทั้งวันคิดก็ชื่อละ
จริงครับที่ว่าชื่อมันอย่างขณะนี้มีแข็ง คิดไปเลยแข็ง
และนอกจากแข็งก็ชื่อทั้งหมดเลยทั้งวันเนี่ยชื่อหมด
จริงๆแล้วแข็งเป็นแข็งครับใช่ครับเป็นชื่อหมดเลย ชื่อนำหน้านี่ แสดงว่า เป็นเรื่องราวซะก่อนแล้ว ก่อนที่มีตัวแข็งจริง ๆ ให้ปรากฏ
ถึงจะมีธรรมะก็เป็นชื่อไปหมด
ใช่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นชื่อกั้นจริง ๆ นะครับ อย่างขณะนี้มีแข็งหรือมีเสียงนี้ จริง ๆ เสียงก็คือเสียง ใส่คำว่าเสียงเข้าไปเนี่ยก็เลยเสียงไปแล้ว
กับท่านอาจารย์ก็ประเด็นที่ว่า ชื่อครอบงำทั้งปวงเนี่ยอย่างฟังอย่างเงี้ย ถ้าไม่ติดชื่อก็คือเข้าใจตัวธรรมะที่กำลังเกิดเลยเนี่ย ซึ่งตรงนี้นี่เหมือนกับ ต้องฟังเข้าใจมากถึงจะอย่างนั้น
ค่ะ ฟังชื่อแล้วเข้าใจ เวลานึกถึงชื่อ ใช่ไหมคะ พูดก็พูดด้วยชื่อ เพราะฉะนั้นชื่อจึงครอบงำ ทั้งๆที่เข้าใจนี่แหละ ไม่มีชื่อได้ไหม
ไม่ได้ กราบเรียนท่านอาจารย์ทีนี้ความเข้าใจระหว่าง เข้าใจตัวลักษณะกับ ถูกชื่อครอบงำนี้น่าจะมีความต่าง
แน่นอนฮะเพราะฉะนั้นปัญญาจึงสามารถรู้ได้ว่ากำลังรู้ลักษณะของธรรมะไม่ใช่รู้ชื่อ ต่างกันแล้วใช่ไหมคะ ไม่อย่างนั้นก็ต้องไม่มีปริยัติปฏิบัติปฏิเวทะ ปริยัติรู้ชื่อเลยแหละ
กราบเรียนแต่ว่าปัญญาขั้นฟังที่ขั้นรู้ตรงลักษณะยังไม่เกิดเนี่ย ก็ต้องมีความต่างที่ว่า เรียนแบบชื่อครอบงำหรือติดชื่อกับเข้าใจตัวธรรมะ
เพื่อเข้าใจลักษณะที่ต่างกัน อย่างสติเนี่ยกับสติสัมปชัญญะ สติสตินทรีย์สติพละ ไม่ใช่ชื่อเปล่าๆหมายความว่าชื่อนี้สำหรับสติระดับไหน กำลังฟังอย่างเนี้ยประจักษ์แจ้งหรือเปล่าเห็นกำลังเกิดดับเนี่ย
ไม่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นปริยัติ กว่าจะประจักษ์แจ้ง ก็ต้องเป็นสัจจญาณมั่นคง จะไปไหนอ่ะมันอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา ตรงไหนก็ได้ที่ปัญญาพร้อมที่จะเกิดได้ แต่ถ้าปัญญาไม่พร้อมที่จะเกิดไปนั่งทำอะไร
ครับท่านอาจารย์ครับ คืออย่างนี้ครับท่านอาจารย์ เมื่อวาน มันสะกิดผมนิดหนึ่งที่ผมถามเรื่องตตมัชฌตตาใช่ไหมครับ แล้วผมจะเอาเรื่องราวของเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขามาร่วมด้วยแต่อาจารย์กลับเน้นให้ว่าตตมัชฌตาคืออะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นทำมันสะกิดผม คือการที่บอกว่าคืออะไรคืออะไร แต่ละธรรมะแต่ละธรรมะเพราะธรรมะหลากหลายมากครับท่านอาจารย์เพราะฉะนั้นคืออะไรนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับท่าน
ท่านอาจารย์คะคืออะไรนี่ก็ ไม่ใช่หมายถึงว่าหมายความว่าอะไรใช่ไหมคะคืออะไรหมายความว่าเข้าใจว่าอะไร ท่านอาจารย์ให้ความละเอียดตรงนี้เหมือนกับที่เคยพูดว่าเข้าใจธรรมะทีละคำอย่าข้ามเพราะฉะนั้นทีละคำก็คงจะไม่ใช่หมายถึงว่าคำนี้แปลว่าอะไรเราจำแต่หมายถึงว่าฟังอะไรก็เข้าใจคำนั้น อันนี้ท่านอาจารย์อธิบาย ตรงนี้ค่ะ ความลึกซึ้งของทีละคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ธรรมะมีไหม
ธรรมะมีค่ะ
ค่ะเราจะรู้ธรรมะนั้นได้ยังไงว่าเป็นธรรมะ
ก็ต้องเข้าใจ
แล้วจะเข้าใจได้ยังไงอะ
ต้องฟังและเข้าใจก็ต้องฟัง
เห็นไหมคะ
ต้องฟัง
การฟังเนี่ยอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยฟังและไตร่ตรองละเอียดลึกซึ้งแค่ไหนหรือฟังแล้วจำแล้วคิดว่าจำได้ละเรื่องนี้จำได้เลยพูดได้หมดเลย
ค่ะ
อย่างนั้นเป็นเข้าใจหรือเปล่า
อันนั้นไม่ใช่เข้าใจค่ะ
นั่นแค่พูดตามนะอย่างนี้อย่างเห็นเนี่ยมีจริงๆกำลังเห็นด้วยแต่เห็นไม่ใช่เราและเป็นอะไร เป็นสภาพที่มีจริง กำลังเห็นเป็นธาตุรู้เป็นอาการรู้แค่นี้อีกนานเท่าไหร่ หรือว่ารู้แล้ว เป็นต้องตรงใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังธรรมะเราก็จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจในคำมันจะผ่านไปเยอะใช่ไหมคะคำเยอะ แต่จริงๆแล้วว่ามันไม่ใช่หมายถึงว่าเราต้องจำว่าอันนี้มันแปลว่าอะไร
และที่เรารู้ว่าเห็นเป็นธาตุรู้ได้ยินจนกระทั่งขึ้นใจนะฮะแต่ว่าธาตุรู้ปรากฏหรือยัง
จนค่ะ
ในความเป็นธาตุรู้เนี่ยมันต้องมีขั้นตอนไม่ใช่พอเราฟังว่าเป็นธาตุรู้เราจบละ
อ่าไม่ใช่ค่ะ
เรารู้ละว่าเห็นเนี่ยเป็นธาตุรู้ไม่ใช่เราแค่เนี้ย ง่ายๆไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าจากปริยัตินะกว่าจะรู้จักเห็นตัวเห็นซึ่งเป็นธาตุรู้หมายความว่าขณะนั้นต้องไม่มีอย่างอื่น
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างเวลานี้มีเห็นกับสิ่งที่ปรากฏให้เห็น อะไรเป็นอะไร ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แค่ฟังว่าเห็นเห็นและสิ่งที่ปรากฏปรากฏให้เห็นแค่นี้จบแล้วเหรอ
เขาเห็นค่ะ กดให้เห็น ค่ะไม่จบค่ะ
ใช่ไหมคะ แต่ว่าการที่ ตัวเห็นเนี่ยจะปรากฏให้รู้ชัดว่าฉันไม่ใช่ ตัวตนเลยใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นลักษณะของสภาพที่กำลังรู้เนี่ย จากปริยัติถึงจะเข้าใจความต่างว่ากว่าจะถึงปฏิบัติเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าใจอะไรเราฟังแค่นี้แล้วเราปฏิบัติแล้วเรารู้แจ้งแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยเพราะฉะนั้นที่หลงกันเวลานี้ก็คือไปปฏิบัติ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และปฏิบัติยังไงจะไปรู้ได้ไม่มีทาง
ค่ะ
จะไปนั่งจ้องเหรอจะไปนั่งคิดเหรอก็ไม่ใช่ แต่ความลึกซึ้งของธรรมะนะคะ ทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวถึงสิ่งที่ใครก็ไม่รู้ ฟังแล้วก็ยังไม่รู้ แต่เริ่มรู้เริ่มเข้าใจถูกต้องทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยเพราะฉะนั้นตัวเข้าใจเนี่ยนะคะเป็นสังขารขันธ์ เขากำลังทำหน้าที่ที่ละเอียดอย่างยิ่งคือ ทำหน้าที่เข้าใจโดยที่ว่าไม่ใช่เรามานั่ง พูดว่าเราเข้าใจใช่ไหมคะแต่ตรงเข้าใจตรงไหนนั่นคือเขาทำหน้าที่นิดเดียวแค่นั้นค่ะและสิ่งที่จะต้องรู้ก็คือว่าไม่มีเราเพราะฉะนั้นที่กำลังเป็นเรารู้เนี่ยอะไรบ้างล่ะ รูปขันธ์เวทนาขันธ์ความรู้สึกเดี๋ยวนี้ก็มีใช่ไหมคะไม่เคยรู้เลยว่าไม่ใช่เรา ความจำเนี่ยจำหมดเลยเนี่ย ฟังอย่างนี้ก็จำก็ไม่รู้ว่าไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นเอาความเป็นเราออกจากจำ เห็นไหมออกจากจำที่กำลังจำออกจากเห็นออกจากธาตุรู้ที่กำลังรู้แจ้งสิ่งที่ปรากฏ เอาความรู้สึกที่ว่ารู้สึกในสิ่งที่กำลังปรากฏเนี่ยให้รู้ว่าเป็นความรู้สึกไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นนี่คือความละเอียดของธรรมะว่า ไม่ใช่ว่าเราจะเข้าใจสภาพรู้โดยเพียงแค่ฟัง แต่ที่จะละความเป็นตัวตนได้ต้องถึงขั้นที่ปรากฏลักษณะนั้นตามลำดับ จากการที่เป็นธาตุรู้หนึ่ง ไม่ใช่รูปและอย่างกว่าจะประจักษ์การเกิดดับของสภาพนั้นอีกใช่ไหมคะมาได้ยังไงโดยที่ว่าไม่รู้อะไรเลยแล้วก็ไปนั่งจ้องขณะนั่งจ้องเนี่ย ห้าขันธ์นี่กำลังเป็นเราหมด ไม่มีทางที่จะเอาเราออกจากห้าขันธ์ที่กำลังจ้องเลย ไปคิดไปนึกอะไรก็ห้าขันธ์ทั้งนั้นก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นต้องมีความเข้าใจว่าสภาพธรรมะทั้งหมดเนี่ยใช้คำว่าทั้งหมดก็คือว่าเร็วสุดที่จะประมาณได้ ยากที่จะรู้จริงในแต่ละหนึ่ง จนกว่าการฟังธรรมของสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่เราที่เข้าใจ และไม่ใช่เราที่เข้าใจเราก็รู้ว่าไม่มากเลยใช่ไหมคะมันไม่เข้าใจไปหมดเลยเนี่ยสิ่งที่กำลังปรากฏทางตา เพราะฉะนั้นการฟังก็คือว่าเข้าใจเข้าใจขึ้น ค่อยๆน้อมไปโดยไม่ใช่ตัวเราไปพยายามโน้มน้าวอะไรนะคะแต่ว่าความเข้าใจเขาค่อยๆจากความไม่เข้าใจไปสู่ความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อย ไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งลึกซึ้งทั้งละเอียด เป็นสัจธรรมความจริงซึ่งผู้รู้เท่านั้นแหละที่จะประจักษ์ และก็สามารถที่จะละคลายกิเลสได้ ไม่งั้นอะไรก็ไปละคลายกิเลสไม่ได้ ไม่ต้องพูดเรื่องการละคลายหรอกเพราะไม่ใช่เราแต่เป็นความเข้าใจ เพราะฉะนั้นความเข้าใจมีแค่ไหน ก็คือว่าระดับนั้นยังไม่สามารถที่จะละคลายได้แต่เมื่อเข้าใจขึ้นก็ค่อยๆคลายไป ทีละเล็กทีละน้อยขั้นฟัง ขั้นสติสัมปชัญญะ ขั้นประจักษ์ตามลำดับ
เมื่อเช้าท่านอาจารย์พูดคำหนึ่งคำเดียวเองแล้วเรารีบอัดไม่มีอีกแล้ว <laughs> ท่านอาจารย์พูดว่าปัญญาเขาฉลาดที่สามารถจะรู้ได้เลยว่าไปปฏิบัติไม่ได้
ก็ปัญญาเข้าใจเลย
ทีนี้เวลาที่คนไปปฏิบัติแสดงว่านั่นก็คือเขาไม่เข้าใจอยู่แล้ว
ใครละปฏิบัติ
ก็เป็นเราเป็นเขาค่ะ
ฮะ ถามอะไรสักคำก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วท่านอาจารย์บอกว่าปัญญาเขาฉลาดพอที่จะรู้ว่าปฏิบัติไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวก็ปัญญารู้ความจริงไง
แต่เราพูดแบบนี้กับคนที่เขาไม่เข้าใจเขาที่เขาปฏิบัติเขาก็ไม่เข้าใจหรอกนะคะเพราะเขาไม่รู้จักค่ะ
ก็เขาไม่รู้จักเนี่ย แต่ละคำเนี่ยถามเขาเขาไม่รู้เรื่องหรอก
คุณแล้วครับ สนทนาด้วยนะครับ พูดถึงว่าปัญญาเนี่ย สำหรับผู้ที่ไปปฏิบัติเนี่ย ทำไมเขาถึงไปปฏิบัติ เพราะว่าเขาไม่รู้เขาถึงไปปฏิบัติ ถ้าเขารู้ว่าก่อนเขาไปปฏิบัติเนี่ย เขาต้องควรรู้อะไรก่อนที่จะไปปฏิบัติ แล้วก็ข้อที่สองต้องรู้ด้วยว่า
ไม่ใช่เขาควรรู้อะไรไม่ใช่อย่างนั้นก่อนจะไปปฏิบัติไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ
สำนักปฏิ ถ้า ก่อนไปปฏิบัติ
ก่อนไปปฏิบัติเขาจะไปปฏิบัติใช่ไหม
ใช่ครับท่านอาจารย์ แต่ว่าถ้าทั่วๆไปแล้วเนี่ย ผู้ที่สะสมความเข้าใจพอสมควรเนี่ย เขาอย่างในกลุ่มของพวกเราเนี่ย ก็จะต้องรู้ว่าต้องรู้ปริยัติก่อนที่จะไปทำอย่างอื่น
คือไม่ว่าพวกไหนว่าที่ไหนทั้งสิ้นค่ะ
ไม่มีปฏิบัติ
ธรรมะสำหรับเข้าใจ
ค่ะ
เราเน้นตัวนี้ตัวเดียวค่ะจะทำอะไรที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ก็คือเข้าใจ
ครับ
ว่าเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งไม่ใช่เรา นี่คือการเข้าใจธรรมะปริยัติ
คือเอาก็เข้าใจว่าคนที่ไปปฏิบัติอะเขาไม่รู้แต่เอาจะสื่อให้เห็นถึงว่าแม้ว่าคนที่ไม่รู้อะจะพูดคำจริงพูดอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นคำจริงคำใช่อะเขาก็ไม่รู้อยู่ดีอะค่ะท่านอาจารย์
ใช่ครับ
กับเรียนท่านอาจารย์ฟังแล้วก็ มีเรื่องสนทนาเยอะจากฟังเนี่ยเอาเรื่องปฏิบัติก่อนท่านอาจารย์ ตอนที่ไปเที่ยวหัวหินแล้วกันเล่าเป็นเรื่องนิดหนึ่ง น้องชายก็จะมาพูดอยู่เลยว่า ในบรรดาคนที่สนใจธรรมะเนี่ย เขาก็ดูเจ๊จะมีความสุขกับเขานะอะไรแบบเหมือนว่า ไม่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ จะมาถามแนวก็จะอธิบายว่าอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปไหนฟังให้เข้าใจแล้ว น้องสาวอีกคนก็รีบเลยของเจ๊เขาดีแต่เขาไม่ปฏิบัติเขามีแต่ปริยัติ ก็เลยบอกกับน้องอีกคนที่บอกว่า อันนี้ตัวเองอย่าเพิ่งพูดเลยเพราะว่าปฏิบัติเราอะ คนละความหมายไม่เหมือนกัน เข้าใจไม่ตรงกันเพราะฉะนั้น จะมาบอกว่าที่ฟังอยู่ไม่ปฏิบัติเนี่ยมันต้องเข้าใจตรงนี้ตรงกันก่อนทุกครั้งก็จะจบว่าเขาก็เราเนี่ยเขาก็จะอธิบายแล้วปริยัติปฏิบัติปฏิเวทมาแทรกอะ แทนที่เราจะโอกาสอธิบายให้น้องอีกคนก็เลยประมาณเนี้ย
ค่ะก็ถามเขาว่าเขาเคารพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหม
เขาเองเขาคิดว่าเขาถูกแล้วเราไม่ถูก
ไม่ถามเขาว่าเคารพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหม
ยังไม่ได้ถาม
ใช่ถามซะเลยถามซะเลย
ค่ะทีนี้ประเด็นนี้ก็เรื่องปฏิบัติอะไรก็ผ่านไปว่า ก็คือเรื่องเดียวกันที่พี่หมอบอกว่าฟังท่านอาจารย์เสร็จแล้วเนี่ยจะตั้งต้นว่า เมื่อได้ยินหรือฟังคำไหนเนี่ยก็ต้องตั้งต้นว่าคืออะไร ยกตัวอย่างว่า เคยไปปฏิบัติธรรมโดยไม่รู้ปฏิบัติคืออะไรธรรมะคืออะไรเนี่ย ก็ไปเป็นไปไม่ได้ที่จะถูกก็ผิด นี่ประเด็นที่จะสนทนาก็ว่ามาพูดเรื่องคืออะไร ดูเหมือนเนื่องจากเรา สื่อธรรมะกันโดย ไม่ได้ใช้ภาษาบาลีไม่ได้ใช้ภาษาไทยเป็นหลักยังไงก็ เนื่องจากพระไตรปิฎกเนี่ยเป็นภาษาบาลีใช่ไหมเราตั้งต้นเช่นคำว่าธรรมะอาจารย์ หนูกำลังอธิบายคำพูดถึงคำว่าคือเนี่ยก็เหมือนว่าถ้าอาจารย์ก็บอกคุณกำปันแปลซิภาษาบาลีหมายถึงอะไร แล้วก็จะมีอัตถะ ความหมายอัตถะในหนูก็คือว่า ตัวความหมายแล้วก็บ่งถึงลักษณะลงไปถ้ายกตัวอย่างเห็นนะคะอาจารย์เห็นเนี่ยถ้าถามว่าคืออะไรก็คือจิตที่รู้แจ้ง สิ่งที่ปรากฏทางตาให้รู้ได้อันเนี้ยพูดแบบเรียนเข้าใจแล้วแต่ถามว่าแล้วอัตถะของเขาเราก็ต้องรู้อีกตั้งเยอะเลยว่าจะต้องมี ตาถึงเห็นได้ต้องมีสีเป็นอารมณ์อะไรเงี้ยรายละเอียดมากมายมีเจตสิกเกิดร่วมด้วยอย่างเงี้ย ก็จะขอความอธิบายละเอียดถ้าอาจารย์กับเรื่องว่าตั้งต้นว่าคืออะไรแล้วก็เข้าใจอัตถะความหมายของเขาด้วยเงี้ย
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ถามเลย
ค่ะ
ค่ะ เห็นคืออะไร
เห็นเนี่ยก็เป็นจิตที่รู้แจ้งสี
มีจริงไหม
มีจริงค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแค่นี้ค่ะเห็นมีจริง
เห็นมีจริง
ค่ะและเห็นมีจริงเนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นไหม
ก็กำลังเห็นอยู่
ค่ะและเห็นคืออะไร เห็นไหมฮะ แสดงว่าความรู้ของเราเนี่ยระดับไหน กำลังเห็นแท้ๆพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้พูดถึงสิ่งที่ไม่มีค่ะมีจริงๆกำลังมีด้วย แต่คำตอบเนี่ยแสดงเห็นว่าเขาสามารถเข้าใจ สิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้แค่ไหน เห็นมาทั้งวันเมื่อกี้นี้ก็เห็นเห็นมาทุกวันด้วยตลอดชีวิตแล้วเห็นคืออะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมคะแม้แต่จะได้ยินคำในภาษาไทยเห็นกำลังรู้สิ่งที่ปรากฏ กำลังรู้อะไร ก็เห็นว่ามันเป็นอย่างนี้นั่นคือรู้ใช่ไหม ค่ะถ้าไม่เห็นจะรู้ไหมว่าเป็นอย่างนี้ หลับตาลงไม่เห็นก็ไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ทีนี้เห็น แล้วก็มีสิ่งที่ปรากฏอย่างนี้เพราะฉะนั้นกว่าจะถึงความหมายว่าเห็นคือสภาพที่ไม่ใช่เรา โดยเข้าใจถูกต้องว่าก็เกิดขึ้นเห็น และเห็นนี่ไม่ใช่ว่ารู้เสียงรู้อะไรเลยแค่รู้ว่าสิ่งที่มีขณะนี้มันเป็นอย่างนี้แค่เห็นอย่างนี้เนี่ยประโยคอย่างนี้แค่นี้อีกนานเท่าไหร่กว่าจะละความเป็นเรา แล้วก็ตรงเห็นที่จะรู้ว่าไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏให้เห็น
กราบเรียนท่านอาจารย์ซึ่งถ้าไม่เรียนก็คิดว่าเป็นเราเห็นปลาเห็นนกเห็นอย่างที่ท่านอาจารย์ยกตัวอย่าง
และพอฟังแล้วคิดว่าเข้าใจแล้ว ใช่ไหมฮะ ก็พูดอย่างนี้จะไม่เข้าใจได้ไงก็เข้าใจแล้วแต่มันไม่แล้วเพราะเราอยู่ที่ไหนฮะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่งั้นพระเจ้าไม่ทรงแสดงอยู่ตรงนี้ต่างหากที่บอกว่าเรากำลังเข้าใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังมีต่างหากฮะที่เป็นเครื่องวัดว่าเราเข้าใจจริงๆหรือเปล่าหรือแค่ฟังแล้วก็จำ และเข้าใจเผิน แล้วคิดว่ารู้แล้ว แต่รู้แล้วต้องไม่ใช่เรา นั่นเรากำลังรู้แล้ว เห็นไหมฮะความลึกซึ้งของธรรมะตัวเราจริงๆอยู่ตรงไหนอยู่ตรงที่เรารู้แล้ว
กราบเรียนท่านอาจารย์ตรงนี้ก็จะชัดเจนมากว่า พออธิบายเนี่ย ถ้าเข้าใจจริงๆก็จะบอกเห็นเนี่ยเป็นเห็นไม่ใช่เราแต่อย่างหนูเนี่ยถ้าอาจารย์ถามหนูเนี่ย ก็ยังบอกว่าเห็นอย่างงู้นอย่างนี้งานแต่ ไม่ได้พูดตรงเลยว่าเห็นเป็นเห็นนะไม่ใช่เราเห็น ตรงนี้แสดงถึงความฟังที่ว่าคิดว่าเข้าใจเนี่ย แต่ ยังห่างไกลความเข้าใจ
หลายต่อหลายครั้งเนี่ยกับผมเองก็พูดคำนี้ว่าเห็นไม่ใช่เรา แต่คำว่าเห็นไม่ใช่เราเนี่ยความเข้าใจว่าไม่ใช่เราเนี่ย มันลึกซึ้งมากกว่าแค่คำพูดต้องอธิบายให้ได้ว่าไม่ใช่เราอย่างไรถึงจะเข้าใจ
เดี๋ยวก่อนฮะไม่ใช่คำนี้ว่าต้องอธิบายให้ได้
ควรจะอธิบายให้ได้
ไม่ใช่ควร
ควรจะเข้าใจ
เห็นไม่ใช่เรานะฮะอธิบายหมายถึงว่าที่ว่าไม่ใช่เราเนี่ย ต้องรู้ได้ว่าไม่ใช่เราอย่างไร เมื่อรู้ว่าไม่ใช่เราอย่างไรแล้วเนี่ยก็จะได้เข้าใจในความจริงของเห็นมากขึ้น ไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆทั้งสิ้น และแต่ละคนเนี่ย ที่ว่า คำว่าไม่ใช่เราเนี่ยก็จะมีความเข้าใจแตกต่างกันของแต่ละคนที่สะสมความเข้าใจในทางด้านนี้กราบเรียนท่านอาจารย์ครับว่าตรงนี้ เป็นความเข้าใจเบื้องต้นว่า คำว่าไม่ใช่เราเนี่ยแต่ละคนเนี่ย ก็คงมีความเข้าใจ ต่างกัน
ไม่มีใครจะวัดไม่มีใครจะตอบไม่มีใครจะอะไรเลยนะเพราะนั่นไม่ใช่เหตุ
ครับ
เหตุคือได้ฟังคำนี้แล้วเนี่ยรู้ตัวเองว่าเข้าใจแค่ไหน
ครับ
รู้ตัวเองว่าเข้าใจแค่ไหน
ครับ
รู้ตัวเองว่าพอไหมเข้าใจแค่นี้
ครับ
ใช่ไหมฮะนี่คือการที่เราจะเป็นคนที่ตรง ได้ยินว่าเห็นไม่ใช่เราแต่กำลังเห็น เพราะฉะนั้นเห็นยังไม่ได้ปรากฏธาตุรู้ที่เห็น มีแต่สิ่งที่ปรากฏว่าถูกเห็น ใช่ไหมคะแต่มีธาตุรู้ที่เห็น เพราะฉะนั้นตัวธาตุรู้ที่เห็นยังไม่ได้ปรากฏตัว แต่มีแน่ๆเป็นธาตุรู้เพราะฉะนั้นก็ฟังเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นนะคะมั่นคงขึ้นแต่ถ้าธาตุรู้ยังไม่เปิดเผยยังไม่ปรากฏไม่มีทางที่จะรู้จักธาตุรู้ ได้แต่ รู้ว่าธาตุรู้มีกำลังได้ยินนี่ก็รู้กำลังคิดนี่ก็รู้กำลังจำนี่ก็รู้ รวมความว่าเป็นสภาพธรรมะที่รู้แล้วแต่ว่าจะรู้อย่างหนึ่งอย่างใด แต่ว่าสภาพแต่ละหนึ่งก็ยังไม่ได้เปิดเผยลักษณะจริงๆให้รู้ว่าไม่ใช่เรา แต่
ครับ
จนกว่านะคะความเข้าใจจะมั่นคง
ครับก็เป็นความเข้าใจเบื้องต้นที่
แต่ก็ไม่ต้องไปนั่งวัดด้วยมั่นคงหรือยังมั่นคงแค่นั้นก็คือตัวเรากำลังนั่งวัด
ครับ
ความละเอียดของความเป็นตัวตนซับซ้อนมากพอนึกทีไรก็เราทั้งนั้นที่กำลังคิดอย่างนั้น
ครับ ก็เป็นความเข้าใจเบื้องต้นว่าเห็นเนี่ยไม่ใช่เราซึ่งว่า
ค่อยๆเข้าใจว่าเห็นมีจริงกำลังเห็นนี่แหละ
ครับ ครับครับ
และเห็นไม่ใช่สิ่งที่กำลังปรากฏให้เห็น
ครับท่าน ใช่ครับท่านอาจารย์ครับ
ครับกราบท่านอาจารย์ครับเมื่อกี้ท่านอาจารย์บอกว่า ความไม่ใช่เราอยู่ตรงนี้ ท่านอาจารย์
อยู่ตรงที่คุณหมอกำลังพูดเนี่ย
ครับ อะไรนะครับ
อยู่ตรงที่คุณหมอกำลังพูดเนี่ยค่ะ
อยู่ที่ตัวหมอที่กำลังพูด
เป็นเรา อย่างนั้น
ความไม่ใช่เราอยู่ตรงนั้นแต่ไม่รู้ว่าไม่ใช่เรา
อ๋อครับครับครับ แต่ไม่รู้ว่าไม่ใช่เรา
ไม่รู้ค่ะ แต่มันอยู่ตรงนั้นแหละ
ที่ว่าไม่รู้ว่าไม่ใช่เราผมเข้าใจครับตรงนี้เพราะเรายัง ตัวจริงของธรรมะจริงๆก็ยังไม่เคยเจอ ใช่ครับ
ฟังเรื่องเข้าใจก็คือเราเข้าใจ
ครับ ครับครับ
คุณค่ะ
กราบเรียนท่านอาจารย์เพราะฉะนั้นในการฟัง อย่างที่ท่านอาจารย์บอกทุกคำของพระเจ้านี่เป็นปัญญา ปัญญาก็คือคำที่ส่องให้เข้าใจสิ่งที่กำลังมีกำลังปรากฏ ซึ่งถ้าไม่ได้ศึกษาและเป็นเช่นนี้ก็เหมือนกับว่า ก็ยังไม่ได้ตรงทางนะว่า ฟังแล้วเป็นอย่างอื่นอาจจะไปนึกถึงชื่อถึงเรื่องอะไรเงี้ยแต่ แท้จริงแล้วเข้าใจเห็นที่กำลังเห็นได้ยินกำลังได้ยิน ซึ่งตรงนี้ยากก็รู้ว่า กำลังสะสมที่จะรู้ตรงเช่นนั้นอยู่
เป็นเราไปเรื่อยเลย ความเข้าใจก็ค่อยๆเกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อย จน สภาพของความเข้าใจนะคะถึงอีกระดับหนึ่ง คือเข้าใจตัวที่กำลังเป็นเดี๋ยวนี้ทีละหนึ่งโดยไม่เจาะจง จะเข้าใจอะไรก็แล้วแต่ขณะนั้น
โดยไม่หลอกลวง
ไม่เจาะจง
โดยไม่เจาะจง
ไม่เจาะจง
ไม่
อ๋อ
ไม่
เจาะจง
ครับไม่เจาะจง
เจาะจง
จะเที่ยวมาดูลมหายใจอะไรเงี้ยได้ยังไง ยังไม่ทันเกิดเลย ตัวตนก็จะดูลมหายใจละ
กราบเรียนท่านอาจารย์เพราะฉะนั้นการอบรมปัญญาก็เพิ่มว่าเป็นปกติ แล้วก็เป็นอนัตตาแล้วก็ไม่เจาะจง
ทั้งหมดนะคะก็คือเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ว่าจะตรงไหนแต่พอไม่เข้าใจใช่ไหมคะ ได้ยินคำไหนก็จะทำหมดเลย
ทีนี้ในการที่ฟังแล้วเข้าใจ สิ่งที่กำลังมีกำลังปรากฏ โดยไม่ติดทั้งในชื่อในเรื่อง อันนี้ก็เป็นความที่เหมือนว่าฟังจนเข้าใจว่าเป็นธรรมะที่ไม่ใช่เราเนี่ย จนเข้าไปอยู่ในใจ
ค่ะ ฟังแล้วไม่เรื่องมาก ฟังแล้วก็คือเข้าใจ ขณะนั้นก็คือเข้าใจขณะต่อไปก็สภาพธรรมะอื่นละ เพราะฉะนั้นจึงรู้ไงคะว่าแต่ละหนึ่งเนี่ยเกิดแล้วก็ดับแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย ไม่อย่างนั้นเราก็ไปคิดไปนึกไปอะไรใช่ไหมคะเรื่องโน้นบ้างเรื่องนี้บ้างแต่ห้ามไม่ได้เพราะฉะนั้นกว่าปัญญาจะรู้ว่าทั้งหมดก็คือแต่ละหนึ่ง ซึ่งเกิดโดยความเป็นอนัตตาไม่มีใครไปจงใจทำให้เกิดขึ้นได้เกิดแล้วทั้งนั้นแต่เพราะการที่เคยยึดถือว่าเป็นเราก็เลยคิดว่าเราคิด แต่ความจริงคิดเกิดตามเหตุตามปัจจัย ทำไมไม่คิดเรื่องอื่นทำไมคิดเรื่องนั้นก็เพราะเหตุปัจจัยให้คิดเรื่องนั้นเกิดขึ้นคิดเรื่องนั้นแล้วก็ดับค่ะไม่มีอะไรที่ยั่งยืนเลยทุกอย่างเพียงแค่เกิดปรากฏทำกิจหน้าที่ของสภาพธรรมะนั้นๆคือสภาพรู้เนี่ยไม่หยุดเลย เกิดแล้วนะคะดับแล้ว ทันทีที่ดับ จิตที่ดับนั่นแหละเป็นปัจจัยที่จะทำให้จิตขณะต่อไปเกิดขึ้นได้ โดยไม่มีใครไปสั่งไปรู้ไปอะไรทั้งสิ้นค่ะกำลังทำหน้าที่เกิดดับสืบต่ออยู่ทุกขณะเพียงแต่ว่าเพราะไม่รู้ก็เลยเข้าใจว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรา แม้แต่คิดก็คิดว่าเราคิดหรือเราจะคิดเรื่องนี้เราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาความจริงทั้งหมดก็คือแล้วแต่ขณะนั้น สภาพธรรมะใดเกิดคิดอย่างไร ก็จะต้องเป็นไปตามปัจจัย
พุทธัง สารณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารณัง คัจฉา มิสังฆัง สารณัง คัจฉา มิ